ก็จะมาแจกความสดใสแล้วนะครับสำหรับตัวละครลูกสาวของถังซานเทพสมุทรตัวละครพระเอกในดวงใจของเรานะครับสำหรับทางด้านของน้องถังอู่ถงหรือว่าน้องหวังตงก็ได้การอัปเดตจากทาง GM View มาว่าตอนนี้เตรียมจะเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ไทยแล้วเดี๋ยววันนี้เรามาพูดถึงน้องกันสักหน่อยกันแล้วกัน ไปครับ Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนประจำช่องจารแจ็ค WineNight Gamer นะครับวันนี้เราก็อยู่กับสัปยุทธวิญญาจารย์จารมาอยู่เซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับกับทางด้านของตัวน้องถังอูถงนะโดยน้องถังอูถงเนี่ยก็เป็นตัวละครใน mechanic ตัวละครตัวแรกที่เป็น ความสามารถตัวละครระดับ SSR บวกถามว่ามันมีความพิเศษมากกว่าตัวละคร SSR ทั่วไปไหมจะรู้สึกว่าค่า status ต่างๆมันเล็กๆน้อยๆมากเลยอะนะในความรู้สึกส่วนการใช้เศษตัวละครหรือว่าการใช้ เศษทองเนี่ยน้องสามารถใช้เศษทองแบบเหมือนตัวละครทั่วไปได้เลยก็คือใช้แค่50ต่อ1ดาวนะครับก็คือมันจะไม่เหมือนตัวละคร SP ที่ใช้100ดังนั้นเนี่ยเวลาเราจะปั้นดาวตัวละครหรือว่าเราคิดจะปั้นจะทำทีมเนี่ยถ้าเป็นตัวละคร SSR บวกคิดไว้เลยว่ามันก็คือ SSR นั่นแหละในการที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะการปั้นการใช้เวลามันใช้เวลาที่เท่ากันคือใช้เศษที่เท่ากันนะครับคือ500คือครึ่งหนึ่งของตัวละครที่เป็น SP ที่ใช้ 1,000 จาก3ดาวเหลืองนั่นเองนะครับโดยนี้เนี่ยหลายคนน่าจะถามนะครับว่าทำไมจารแจ็คถึงตัวละครแค่1ดาวแดงครับจารทำไมเล่นมาตั้งนานตัวละครถังอูถงจาร1ดาวแดงนะครับก็อยากจะสารภาพนะครับว่า ตอนที่ น้องมาเนี่ยน้องมาใน quest ที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนกับตัวละครถังซานเทพสมุทรนะครับนั่นคือมี quest ให้เราเนี่ยได้ทำกัน มันเหมือนกันเลยครับแล้วก็ฟรีกระดูก2ชิ้นเหมือนถังซานเทพสมุทรเลยเดี๋ยวนะถังซานเทพ อยู่ไหนวะควบคุม เหมือนสังทานเนี่ยครับเหมือนพ่อเขาเลยเหมือนสังทานเทพเลยมีทั้งหมด3เดือนครับเดือนแรกนะครับได้ตัวพร้อมตัวละคร1ดาวแดงเดือนที่2นะครับได้ถึง3ดาวแดงพร้อมกระดูก1ชิ้นแล้วก็เดือนที่3ได้5ดาวแดงพร้อมกระดูก1ชิ้น เหตุผลที่จานไม่5ดาวแดงนะครับก็คือง่ายว่าจานเนี่ยเบลอมากๆเลยนะช่วงนั้นนะครับก็คือในกล่องเนี่ยมันจะมีให้เลือกว่าคุณจะเลือกเป็นจิตหรือจะเลือกเป็นดาวเหตุผลเพราะว่ามันมาในตู้สุ่มตัวละครเหมือนตัวละครทั่วๆไปด้วยครับคือตัวละครตัวนี้เนี่ยมาในตู้สุ่มทั่วไปเพราะว่ามันมีกระดูกเฉพาะที่เยอะมากๆครับ6ชิ้นนะครับมันจะมีชิ้นฝั่งซ้ายเนี่ยที่เป็นชิ้นฟรีนะครับขาซ้ายกับแขนซ้ายจะเป็นชิ้นที่ฟรีแล้วก็ที่เหลือเนี่ยจะเป็นชิ้นที่มาจากตู้นะครับทั้งหมดเลยอีกทั้งหมด4ชิ้นทำ5ดาวแดงนะครับรางวัล step แล้วก็เปิดรางวัลลุ้นนะครับก็จะมีถ้าจารย์จำไม่ผิดนะหัวเนี่ยน่าจะเป็นเหมือน เหมือนกล่องเทพสมุทรประทานนะครับคือเราได้ตัวละครมาแล้วอ่ะเปลี่ยนจากตู้ปกติเป็นตู้เทพสมุทรประทานนะครับมีโอกาสออกหัวอกเนี่ยทำ5ดาวแดงได้ฟรีนะครับแขนซ้ายกับขาซ้ายก็มาจากกิจกรรม3เดือนนะครับแล้วก็แขนขวากับขาขวาเนี่ยก็มาจาก one step ที่เป็น230แล้วก็320ในกล่องนะครับถ้าเปิดถึงดังนั้นเนี่ยทั้ง5ชิ้นของถังอู่ถงเนี่ยจะมาจากในตู้ตู้เดียวทุกอย่างเสร็จสิ้นครับถามว่าในตอนหลังมีโอกาสมาไหมมันมีแวมแวมมาบ้างนะแต่หัวกับอกเนี่ย ยังไม่เห็นเลยนะครับซึ่งมันก็ค่อนข้างยากถ้าเราไปเอาในช่วงหลังนะครับคือถังอู่ถงเนี่ยมันมีความเป็น ความเก่งใน mechanic ของมันเองเนี่ยอยู่ในระดับหนึ่งนะคือมันมีช่วงที่คนเอามาเล่นเนี่ยทั้งตีกระดูกแล้วก็เอามาเล่นในกิจกรรมอารมณ์จันว่ามันเหมือนแมวกับเสืออะไรเงี้ยครับที่เอาลงในกิจกรรมที่บังคับเอาสายปีกลงอ่ะ เหมือนที่เราเล่นในกิจกรรมก่อนหน้านี้กิจกรรมเสือที่มันบังคับว่าต้องมีสายปีกหนึ่งตัวนะตัวละครตัวนั้นเนี่ยถังอู่ถงตอบโจทย์ได้ดีตีรัวตี stack ทำ damage overtime นะครับทำ damage นอกรอบได้ดีตีเสริมได้ดีทำ damage เสริมให้เราสามารถปิด job ได้ง่าย ทำ turn ได้เร็ว นะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงใน mechanic ในส่วนนั้นอาจารย์ว่าแมวมันก็ทำหน้าที่ได้ดีอยู่แล้ว น้องแมวเหมียวของเราครับ ถ้าพูดถึงในตำแหน่งแบบนั้นอาจารย์คิดว่าน้องแมวจูจูชิงก็ทำหน้าที่แบบนั้นได้อยู่
我将是你最锋利的刀刃。
นะครับถ้ามีกายแท้5ไฟลุง มันก็สามารถทำหน้าที่ส่วนนั้นได้ดีอยู่แล้ว นะครับหรือจะเป็นเสือเองก็ตามนะโดยถังอูถงเนี่ยถ้าใครแบบไม่ได้เปิดตู้เลยนะครับก็กระดูก2ชิ้นฟรีเหมือนถังซานเทพแล้วก็ตัวละคร5ดาวแดงได้แน่นอนนะครับ ส่วนใครที่เปิด5แดงไปในตู้แล้วเวลาที่เล่นกิจกรรม3เดือนเนี่ยก็ในกล่องก็เลือกจิตอ่ะเหมือนที่จารย์เลือกนะครับจารย์เลือกผิดเพราะว่าจารย์ลืมไปว่าจารย์ไม่ได้เปิดในตู้นะครับมาเลยแค่1ดาวแดงเดี๋ยวเขาไปปั้นดาวทีหลังได้นะครับ คืออย่างที่บอกไปว่าน้องเนี่ยมัน มีจุดเด่นแล้วก็ mechanic ในการเล่นของมันนะครับคือมันสามารถหาเศษได้ตามทั่วไปนะเดี๋ยวเผื่อใครๆถามว่าเอ้ยมันหาเศษได้ปกติไหม
每一片黑暗与尘埃，
ใครที่จะเปิดหาจารย์คิดว่ามันก็มีอยู่เยอะที่มีคนรักน้องชอบน้อง
都将在天。疼。
ตีน้องตีรัวมากนะถ้าใครอยากดูคลิปตีกระดูกจารย์ทำไว้แล้วนะครับคลิปตีกระดูกถังอูถงอ่ะ น้องก็ตีรัวตีแตกทำ damage แบบยิงเรื่อยๆยิงเรื่อยๆยิงเรื่อยๆทำ damage ถือว่าดีครับทีนี้ต้องมาวัดกันที่ตัว buff แล้วล่ะนะแต่ยังไงยังไงนะสายปีกในดวงใจของจารย์ตอนนี้ที่จารย์แบบ <laughs> อยากจะปั้นนะครับอยากจะปั้น ในเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับก็คือ เซียวอู SP <laughs> อยากจะปั้นแม่ของเขานะครับอยากจะปั้นแม่ของถังอูถงนะแต่รู้สึกว่าถังอูถงเนี่ยมันมีเพดานของมันอยู่ครับเพราะว่ามันไม่มี SP ที่เป็น มันไม่มีกระดูกฟิวชั่นนะครับแล้วก็มัน เรียกว่าอะไรมันไม่มีกายแท้นะครับดังนั้นเนี่ยจะรู้สึกว่ามันไปเล่นใน mechanic ของเวอื่นมันดูแบบเข้ามากกว่านะครับแล้วก็ค่าความสัมพันธ์ของน้องเนี่ยมีเยอะมากครับมี10ค่าความสัมพันธ์นะครับผีเสื้อปีศาจปูกระบี่6ปีก SP นะครับหลงหลง SP นะครับ ต้าหมิงนะครับ เสี่ยวอู่อาวุธลับนะครับจริงๆเนี่ยจานตัดได้เลยเพราะว่าจานไม่มีต้าหมิงกับเสี่ยวอู่อาวุธลับจานจะเสียค่าความสัมพันธ์ไปเลยแต่ว่าถ้าใครเปิดเอาไว้เนี่ยเปิดหาเอาไว้แค่แบบอย่างน้อยๆมีตัวละครนั้นไว้อะมันไว้ปลดค่าความสัมพันธ์มันดีนะน้องจะเก่งขึ้นนะครับถังซานเทพนะครับ อะไรนะมู่ไปจูชิงนะครับแล้วก็จะเป็น ถัง5อาอินเนาะทั้งหมดนะครับแต่ละอันเนี่ยก็จะเสริมความสามารถที่เป็นของแหวนทั้งสาย 2 และก็สาย 1 ใน mechanic ของตัวเขาเอง ตัวละครตัวนี้เนี่ย จารคิดว่าจารจะข้ามนะอันนี้ความคิดส่วนตัวนะครับคือเอาตู้ฟรีอะเอาแบบเปิดอาจจะเปิดขำๆ90 ใบอะไรเงี้ยเปิดขำๆ90 ใบอะไรเงี้ยครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็ได้จากกิจกรรมฟรีที่เหลือเนี่ยเพราะว่าคือจารมีแผนไว้อยู่แล้วว่าตัวละครมันจะเรียงต่อกันโหดมากดังนั้นเนี่ย จารอยากคิดว่าถ้าจารเก็บได้จารจะเก็บตั๋วมันจะได้ save ที่เราไม่ต้องไปเติมเอาตั๋วเพิ่มในตอนหลังนะครับคือตัวละครหลังๆมามันจะมีการมาเยอะมากนะครับ ผีเสื้อปีศาจเนี่ยจารก็คิดว่าจารจะเปิดหาเหมือนกันเพราะว่าในตู้มันมี item นะครับดังนั้นเนี่ยจารรู้สึกว่าเปิดตู้ผีเสื้อปีศาจมันดูมีกำไรมากกว่านะครับ แล้วก็5ดาวแดงน้องเนี่ยจะเป็น skin ร่างนี้นะสำหรับใครที่อาจจะตัดสินใจแบบง่ายขึ้นถ้าเห็น skin อะไรเงี้ยครับ skin ร่างนี้ของน้องนะครับ คือเดี๋ยวมันจะเจอแบบมหากรรมตัวละครเรียงกันแบบมหาโหดอ่ะ ตัวละครเรียงกันมหาโหด ดังนั้นเนี่ย มันมีอีกหลาย mechanic ที่เราจะต้องหานะครับนี่ก็ผีเสื้อปีศาจเขาบอกว่าเป็นหนึ่งในร่างของถังอูถงมั้งไม่แน่ใจเหมือนกัน
真是让人着迷。
นะครับอันนี้ก็ skin น้องสีม่วง ให้ดูไว้ก่อนเผื่อว่าตัดสินใจอะไรเงี้ยครับมันจะมีพวก ถังซานเทพสมุทรเทพสมุทร SP ถังห้าว SP
每一片黑暗与尘埃，
เสียอู่ SP ตัวละครมันจะเรียงหน้ากระดานกันมาแบบ
光下得到新生。
เยอะมากๆครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ได้วางแผนกันไว้ตั้งแต่ตอนนี้เนี่ย ในตอนหลังเนี่ยเราจะลำบากแล้วจะรู้ว่าโอ้โหตู้ SP มาต่อกัน4ตู้3ตู้
疼。
ไม่ไหวครับอย่างนี้จะเปิดยังไงจารว่าอันไหนที่เรา save ได้เราก็ save ดีกว่า save ไปเปิดพวกกายแท้อะไรอย่างนี้ก็ได้นะจริงๆนะครับก็ลองคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับสำหรับใครที่จะเปิดหรือไม่เปิดน้องนะเดี๋ยวเราลองเอาน้องลงไปเล่นหน่อยแต่น้องจานหนึ่งดาวแดงเนี่ยน่ารักว่ะ พูดแล้วเขินเลยว่ะ <laughs> พูดแล้วเขินเลยน้องหนึ่งดาวแดง เฮ้ยเซ็งเลยว่ะ คือประเด็นตอนนั้นคือจานแบบเรียกว่าอะไรแบบไม่ได้ดูครับพลาดเหมือนกันไม่ได้
决战世间万
ดูในตอนนั้นก็เลยแบบ
这就足够了。至于我教
พลาดไปเลยนะครับ
又有什么区别呢？
เดี๋ยวนะถอดแหวน6ปีจานมาก่อน เลยได้แค่1ดาวแดงเอาไว้ใส่ไก่ตัวนี้มันตีแล้วมันจะแรงแบบแรงแบบแรงตับ คือแหวนในการเล่นของน้องเนี่ยมันจะเหมือนจะทำไว้1แหวน1 2สายแหวน2 2สายมั้ง แล้วน้องต้องใช้ crit rate ด้วยมั้งเราเอาไปเล่นแหวนแบบฮาๆสักหนึ่งตาแล้วกันเฮ้ยจะลืมไปแหวนอยู่กับเสือนี่หว่า ลองไปลองเล่นๆดูเผื่อใครเห็นท่าแบบท่าการต่อสู้ของน้องแล้วรู้สึกว่าโดนใจแบบเอ้ย I like you อะไรเงี้ยครับแบบ เห็นท่าการต่อสู้ของน้องแล้วรู้สึก โดนจิตโดนใจนะ โอเคไหม มันแล้วแต่ความชอบจริงๆแหละครับตัวพวกนี้
直面天使的辉光吧，
อ๋ออันนี้ลงไปต้องใส่ตัวแต่อุ
永远要掌握在自己的手中。
เซนต้าหลิวไม่ต้องมาก็ได้มั้งงั้นลูกไม่ต้องมาก็ได้มั้ง ต้องใส่6ตัวละครเต็มถึงจะตีผ่านไอ้ด่านเมื่อกี้ ด่านเนี้ยต้องใส่6เต็มแล้วไม่มีใครตายเลย โอเคมาอันนี้ก็ได้ แต่ว่าเซียนต้าหลิวมันอยู่มันแรงอะไม่ได้ คือเซียนต้าหลิวมันแรงมากครับเพราะว่าเลือดมันเยอะนะครับไม่ต้องไปหรอก น้องไปคนเดียวพอ ครับน้องก็ น่ารักสดใสตามฉบับของน้องนะครับใครที่โอ้โหติดสตันอีก ชีวิตลำบากว่ะ ชีวิตลำบากว่ะ ไอ้นั่นก็แรงเกินไปไอ้นี่ก็เบาเกินไปนึงนะ แต่ไม่เปิดแบบแปะ
小龙，跟我一起保护大家。
มา ดึงน้องมา
跟我一起保护大家。
ปุ๊บ
破茧成蝶，
โบ๊ะไป
且从容。
เนี่ยแล้วมันก็ตีรัวไหมครับมันจะตีรัวแบบเวลาเราสแต็กสีไปปุ๊บมันจะตีรัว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 มันเอาไว้ตีกระดูกแบบนั้นนะก็ ใครรักน้องชอบน้องในดวงใจน้องก็จัดหาน้องได้ถ้าแบบอยากเล่นแบบเต็มกราฟแบบอยากเปิดแบบเต็มสูบเนาะก็ไม่ว่ากันนะครับแล้วแต่ว่าแต่ละคนจะมีแผนมีแนวทางของตัวเองยังไงนะครับยังไงก็สู้ๆแล้วกันนะทุกคนสำหรับตัวน้องถังอูถงนี้นะครับจารย์ก็มาแนะนำในระดับคร่าวๆเนาะ
别无偏伤。
ตัวน้องเนี่ยมันเป็นตัวฟรีที่สำหรับใครที่แบบไม่ได้เล่นจริงอะแบบโอ้ยผมไม่เล่นผมรอเสียอู่ครับก็ไม่ต้องเปิดหาในตู้ก็ได้หาฟรีจากกิจกรรม3เดือนก็ได้ครบ5ดาวแดงแล้วกระดูก2ชิ้นเล่นได้สัก ระดับหนึ่งแล้วนะครับ
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติม